ผมต่อไป เมลนี่ มันก็โอเคแหละ list เมื่อกี้นี่มันก็โอเคแค่มันไปชนกับ แค่มันไปชนกับเลวิดาสแล้วมัน
あなたの心ファイトを通して聞かせてもらうね。勝てる。
จะบอกว่า deck เดียวกัน ไม่ชอบ mirror match
デッキがそう言ってる。
แค่มันไปชนกับเลวิดาสที่ จั่วรัวๆลดพลังแล้วก็ อันนี้ อยากเห็นแกนดีว่า ตาหน้าตาหน้า กูว่าชัวร์เลยใช่ไหม เลือกเลยครับ ชัดเลยเริ่มก่อนอย่างนี้
スタンドアップ、ヴァンガード。
นี่ไงกันดีว่า
私のターン、ドロー。
แต่ทำไมไม่เริ่มหลัง หรือว่าเริ่มก่อนดีกว่า
ライド。
โอ้เริ่มก่อนอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะว่ามันทำบายง่าย
エネルギージェネレーターをセット。
นึกว่าได้โอเวอร์ละ
ターンエンド。私のターン、ドロー。
โตโด
ライド。
โหแล้วโดนเด็กยิง
エネルギージェネレーターをセット。
เขาโดนเด็กยิงนะอันนี้
発動だよ。
ไป
ヴァンガードにアタックだよ。
โอ้ย
ノーガード。
แปดพัน
ドライブチェックね。
กระจก
ダメージチェック。
กระจกเงา
ターンエンド。
ก็โอเคแล้วมั้ง
私のターン、ドロー。ライド。
อือหือ
コール。
แดงแป๊ดเลยทั้งสนามทั้งสลีป
スキル発動。
<laughs> แดงเดี๋ยวว่าใช้เป็นตัวมิเลอะ แวนมันฟ้า มาแล้วมาส มาสบนมือ เริ่มก่อนอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะว่าการที่ว่ามันปั๊ม มันต้องปั๊ม
ヴァンガードにアタック。
อันนี้เยอะๆ ปั๊มบาย
ガードだよ。ドライブチェック。
ปั๊มบายเยอะๆแล้วเริ่มก่อนก็เพอก็เหมือนไม่ได้เพอถ้าเกิดว่ามันปั๊มบายไปจนถึง จุดจุดหนึ่ง นะสุดท้ายแล้ว
ヴァンガードにアタック。ノーガードだよ。
มันก็อาจจะโอเคกว่า โอ้กะว่าจะไปเข้าห้องน้ำก่อนเมื่อกี้นี้ลืมเลย
ダメージチェックね。ドロートリガー。
โดโลตริกาจอยฮิวเยี่ยมมาก
パワープラス。
สุดเกินสุดเกินสุดเกิน
ターンエンド。私のターンだよ。ドロー。
มันก็สุดเกินเพื่อน
ライド。
<laughs>
スキル発動だよ。
เอื้อ ออเดอร์ขึ้นมือ
コール。
ไม่อยากลงไปแห่ด้วยเพราะว่ากลัวมันยิง
スキル発動だよ。
บอร์ดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มาร่างแรกครับแล้วก็ยัดโซไป คู่แข่งเป็นเกรดสามก่อนเนาะ
ヴァンガードにアタックだよ。インターセプト。
<laughs> สงสัยเล่นเกลืองก็เริ่มตัวดีเครื่องก็เครื่องไปดิ
ヴァンガードにアタックだよ。
ก็เครื่องไปน้องกูก็เปลี่ยนเด็กแค่นั้นแหละ ยังไหน
ノーガード。ドライブチェックね。
โอ้โหทำไมถึงไม่เฉลี่เทิร์นนี้ไม่เข้าใจ เพราะว่าใส่ไปสามใบอ่ะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
แต่ก็ใส่ไปเยอะอยู่นะ
クリティカルプラス。パワープラス。
ตกครี อันนี้เล่นเป็นลายๆปกติ ของผมเล่นเป็นลายๆปัญญาอ่อนก็คือ
スタンドアンドドロー。
เกรดศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ใส่ของ บาร์ฟ <laughs> เกรดศูนย์กับหนึ่งใส่ลายๆของบาร์ฟ
スキル発動。
ลดหนึ่งเคาน์เตอร์บาส
レガリスピース。
โหระกำเลกลิพีซไว้ด้วยเขาได้เกรดสามในตัวตัวปั๊มบาย อือหือ
スペリオルコール。
ตึงตึง แล้วก็ต้องใช้เกรดสามตัวนี้ เพียงใบเดียวในเด็กเพื่อบายไอ้นี่ทิ้ง แล้วก็ยิงหนึ่ง <laughs> ทรงไคเซอร์รักคนเล่นจัดเลยไม่เหมือนลม <laughs> เอ้ยเรื่องนั้นน่ะ ไม่เจอเกรดสอง ถามจริง เยี่ยมมาก
裏でバイブ。
ไม่เจอเกรดสอง ไอเรื่องรักไม่รักนี่มันต้องดูจนจบเกมนะครับผม ยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ มันรักกูยังไงเนี่ยมัน ตกดอแล้วมันจั่วฮิวมาให้เนี่ย
ヴァンガードにアタック。
มันรักภาษาอะไรวะ อันนี้ ไม่เข้าใจ อันนี้คือไดหนึ่งเข้า วัดเลยอะ
ノーガード。ドライブチェ
จริงๆอยากไปเล่นโซเลออนนะ ผมรู้สึกว่าเด็กมัน
ドライブチェック。ゲット。
เด็กมันหน้าแบบอันนี้ดี
クリティカルトリガー。
เด็กมันหน้าปวดหัวดี แต่ทำไมไม่กดเกรดสามอ่ะ หรือเพราะว่าไม่อยากกด
クリティカルプラス。
เพราะว่าเก็บไว้ตอนตีดีกว่า
パワープラス。
แต่ช็อตอย่างนี้มันต้องกดปะ แต่ดันไปไล่เลกาลิกพีซก่อนอ่ะ
でも
จริงๆมันน่าจะต้อง call board ก่อนสักใบหนึ่งเพื่อเอาไปบาย
大丈夫。ダメージチェックね。クリティカルトリガーよ。
อาจจะลืมคิดไป
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェックね。
ทำไมไม่หิว เพิ่งเลยเวลาดูรู้สึกติดใจตอนลดพลังและจั่ว
ヴァンガードにアタック。
อ๋อ
スキル発動。
รู้สึกเป็นป้อมปราการที่ ไม่สามารถถูกทำลายได้
裏でバインド。
มันแน่นอนแล้วมัน deck meta ครับ <laughs> เล่น meta มันเล่นมันก็ต้องรู้สึกดีสุดๆอยู่แล้วอะ
スキル発動。
<laughs> อ่ามันเก่งมันเก่ง คนถึงด่ามันว่าแบบไอ้เหี้ย deck แม่ง
裏でバインド。
deck ปัญญาอ่อน ถึงปะไม่ถึงสองพันขาดพันหนึ่ง
ノーガード。
แต่ว่า ไม่รู้สิต่อให้โดนชำเล็ดเหลือสองไปผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะ
ヴァンガードにアタック。
โดนต่อให้โดนชำเล็ดเหลือสองไปมันก็ยังเล่นได้อยู่ปะ พูดถึงแล้ว ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแค่เวฟมันจะ เอ่อเริ่มก่อนมันจะไม่ได้เก่งมาก เหมือนตอนแรกขนาดนั้น
ターンエンド。
แต่มีไม่เท่าพี่อ่ะโอ้โหผมเล่นเด็กเคียอะไรก็มีไม่ต้องห่วง
私のターン。
อยู่ในมือกู
ライド。
จากเก่งเจ๋งแบบต่อให้เอาเด็กแชมป์มาเล่นเลยแม่งก็ปัญญาอ่อนอะ
スキル発動。
<laughs> เนี่ยดู เมื่อกี้ใครว่าไอเด็กเคียนี่มันรักผมนะ ไม่มีตัวเล่นให้กูเลยเนี่ย
コール。スキル発動。
ตัวเร่งปาหนาโม มาเจอเฮียอะไรด้วย มาเจอตัวเร่งเลย เฮ้ยลงมาสิ
コール。
เออ มาเจอตัวเร่งเลย โอ้โห ไอ้เฮีย มันเกินไปหรือเปล่าอันนี้ มันคุ้งๆเหมือนเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน มันคุ้งๆกิ่งตุตุและอันนี้
オーダー発動。バインド。
มีกลิ่นตุตุยังดีกูมีนก
スキル発動。
ไอ้เปรต โอเคไม่ได้เวฟเพิ่มแต่ว่าเอาช่างแม่มันแล้วกันนะไม่เป็นไร ไป ป้าบป้าบ
アタック。
ต่อยแม่งสามเลน มือหนาจะตายแล้วคือถ้ามือหนาอย่างนั้นแล้วแบบเล่นไม่ได้ผมก็ไม่โอเคนะเว้ย อย่างเงี้ย มันไม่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 ทรงประสิทธิภาพอะโอเคแหละมันได้ในแง่การป้องกันแต่ว่า พอแบบเป็นไอ้นี่แล้วมัน มันไม่สุดอะ สามแปด สองได้
ガード。ドライブチェックね。
ตรงนี้ บี จีได้รู้ว่าไม่ต้องการนะ
ドライブチェックね。ヒールトリガーよ。
ฮิวโอเค อันนี้บอกหมื่นอยู่แล้วเนาะ นี่แล้วกัน
パワープラス。
แล้วดูครบเลย ตีทีละตัว เอฟเฟกต์มึงก็ไม่คิดจะเปลี่ยนหน่อยเนาะ เหมือนช่วยบายนะแต่ว่ามันบายหงายหน้านะ <laughs> มันบายหงายหน้า
キル発動。
ซึ่งมันบายหงายหน้ามันจะไม่นับ
ダメージチェック。
เอาไปอีกหนึ่ง damage
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
ถ้าเริ่มก่อนจะเก่งกว่านี้เพราะว่าเริ่มก่อนแม่งกดได้เลยอะ
ヴァンガードにアタック。
เริ่มก่อนเดอะบัตแม่งกดแม่งกดเทคล่างได้เลยอะจบ battle อะทิ้งมือแล้วแบบ
キル発動だよ。
ยิงฟรีหนึ่ง damage
パワープラス。
เหมือนมีสองคีย์อยู่กับตัว
ノーガード。
แต่ถ้าเริ่มหลังมันก็จะประมาณนี้
ダメージチェック。
เริ่มหลังมันก็จะเอ๊ะเอ๊ะหน่อยหนึ่ง ไป
キル発動。
ฉลีครับผม
ヴァンガードにアタック。
สองแปด skill ครับ ปัดหนึ่ง
キル発動だよ。
บวกหมื่น เอาบอก plus อิชิมัง
パワープラス。
จบ battle ออกบาย
キル発動。
สเกลบวยห้าพัน คู่แข่งไม่มีเลีย
パワープラス。
ตีสาม
ノーガード。
บัง
ダメージチェック。ゲット。ヒールトリガー。
อยากได้ดีสิซื้อสิครับ ซื้อนะ
パワープラス。
อ่าฮะอันนี้ออกบายครับ
キル発動だよ。バインド。キル発動だよ。
บริทาย จั่วโอ้โหอยากไปเข้าห้องน้ำแล้ววะ
ターンエンド。
โอ้โหจั่วเวอร์
私のターン。
อ่า
ドロー。
พระเจ้าเล่นตลกอะไรกับกูอยู่วะเนี่ยวันเนี้ยไอเชี่ยทั้งวันเลยวันเนี้ยทั้งวันเลย
オーダー発動。
ออเดอร์ครับเปิดห้าครับเจอหรือเปล่าครับน่าจะเจอนะ อ่า มันจะไม่เจอ แปลงร่างเลยไหม
キル発動。
นึกว่าจะไม่นึกว่าจะแปลงร่างเลย แปลงรอบนี้ อะไรคือรางวัล ดี แอล ซี หรือไม่ใช่ครับ ดี แอล ซี อยากได้ไปหาซื้อเอาเองนะ ก็เหมือนเดิมอะ ไม่มีเกรดหนึ่งนะอันนี้ <laughs> ตีทิ้งไม่ได้
裏でバインド。
ไม่มีเกรดหนึ่งครับ เอ่อรอบนี้ก็เหมือนเดิมก็คือ อะไรนะ ได้ชื่อเอ้ยได้ยศ
キル発動。
ใน Discord ชื่อเปลี่ยนสี แล้วก็ อาจจะมีสิทธิ์ ขอเกมสักเกมหนึ่ง อยากให้เล่นเกมอะไร หรือถ้าไม่มีอยากได้การ์ดก็
キル発動。
นานามินานามิเคนโตะยังอยู่กับผมนะ แชมป์คราวที่แล้วเขาเลือกเกมเกย์
裏でバインド。
เขาไม่เอา ก็จะเอานานามิก็ได้นะครับก็ยังยังยังคงเป็นของรางวัลอยู่เลือกได้
キル発動。
แต่ไม่มีเงินรางวัลนะตอนนี้ ขนาดไอ้เจ้าของช่องมันก็ยังเอาตัวจะไม่รอดเลยครับ <laughs> อ๋อไม่ไหวแล้วเข้าน้ำ
裏でバインド。コール。
แปลงร่าง
キル発動。
เออ เดี๋ยวจบตานี้ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ สักครู่นะสองชั่วโมงครึ่งแล้ว
ライド。
เราค่อยมาต่อกัน
ペルソナライド。
กับครึ่งหลัง
キル発動。
เติร์ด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  ยิงได้นะโดนเกตหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวนกเราก็กลับมา
裏でバインド。クリティカルプラス。
กี่ใบแล้วอะ สี่ห้าหก
キル発動。
เจ็ดใบ
裏でバインド。
แปดใบ ดูนี่ทำอะไรได้ครับเนี่ย
キル発動。
ผมเพิ่งเคยเห็น อะไรคืออะไร
Vanguard にアタック。
สามหก
ノーガードだよ。
เข้าเลยครับ
うん、
คนหายไปไหนหมด
でも大丈夫。ダメージチェックね。
ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่หลักสิบนี่ ก็ปกติอยู่นะ แค่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะตั้งใจดูกันมากจนไม่พิมพ์อะไรเลย
Vanguard にアタック。
<laughs> เออ เพราะไม่มีไม่มีไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยครับผม คุยกันได้นะ ผมไม่กัดนะครับ คุยกันได้นะทุกคน
ブリッツオーバー。
<laughs>
完全ガードだよ。
ถึงแม้ว่าเสียงจะดูฉุนไปบ้าง เพราะว่าเด็กมันขึ้นมือส้นตีน ไปหน่อยแต่ว่าก็คุยกันได้นะครับ
Vanguard にアタック。スキル発動。
ตอนนี้ทำอะไรได้เพิ่งเคยเห็น เพราะแวนญี่ปุ่นเห็นแต่บาร์ เอ้ยถ้าดูแวนญี่ปุ่นนี่ก็น่าจะรู้จักมันนะ
ドライブバイ
กันดีว่า ทำไมไม่รู้จักกันดีว่าครับ
スペリオルコール。
ผู้มาก่อนบาร์นะอันนี้
スキル発動。
ผู้มาก่อนบาร์ ให้คุยอะไรอีก <laughs> กลัวโดนด่ามากตอนนี้ จะกลัวโดนด่าทำไม ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก จะกลัวโดนผมด่าทำไมวะ ไม่เข้าใจ
発動。
ผมจะไปด่าคนดูทำไมครับ อันนี้ ถึงแม้ผมไม่ฉุนขนาดไหนแต่ผมก็ไม่ด่านะ
完全ガードだよ。
ผมก็แค่แซวเฉยๆ
ドライブチェック。
นี่ไม่เล่นการดีว่าไทยเหรอ
ドライブチェック。
ผมก็ถึงลังเลอยู่ไงว่าจะเปิด บี ที สิบ สักตั้นหนึ่งดีไหม <laughs> เออ ไม่ได้ตั้งแต่ออกกันจบภาค
ヴァンガードに
ไม่ผมว่าเผลอๆแวนไทยอ่ะ น่าจะ แบบ เหยียบเบรกให้กันดีว่า แบบว่าน้อง ใจเย็น นึกออกปะผมว่าแวนไทยยังไงก็ทำไว้ไอ้ไม่ไอ้
ダメージチェックね。
การที่ว่ามันอาจจะอยู่สักแพทหนึ่ง แพทตัดไปมันก็โดนแล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้แบบยาวจนจบภาคไง
ターンエンド。
ผมผมผมเดานะ
スキル発動。
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าจะเปิดตั้นไหนนะ ก็
私のターン。
บี ที สิบ อ่ะ น่าจะคุ้มสุด เลยเกินหนึ่งแต้มคนเดียวนะ โอ้โห
コールだよ。
แน่นอนครับ อันนี้ ก็แย่ละ <laughs> หนึ่งแต้มคนเดียวก็แย่ละครับ
スキル発動。
มีตังค์ไม่พอครึ่งด้วยซ้ำอ่ะ
コールだよ。
มีตังค์ไม่พอขึ้นด้วยซ้ำ แต่ก็อยากทำนะ ถ้าเกิดว่ามันทำได้อะ ถ้าเกิดว่าผมทำเหมือนกันได้แบบ ทุกบล็อกแบบโทยะอย่างเงี้ย โทยะแม่งเปิดหนึ่งตั้นทุกรอบอะ อยากทำได้อย่างนั้นบ้างวะ
スキル発動。
ผมไม่รู้จักกันดีว่าจริงนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น โอ้โห อยู่ไหนมาครับเนี่ยอันนี้ เออ เหมือนกูจะลงผิดปะ เอานี่ดีกว่า
スペリオルコール。
เออการที่ว่าไทยถ้าจะ ถ้าเจอเซลกาออนรัดมาก็ยับอยู่นะเออ นี่มาจะอะไรขอแค่แวนไทยเขา กระทำการสิ่งที่เรียกว่า
オーダー発動。
ลัชชิ่งออกมามันก็
バインド。
ตายหากันยกแก๊งครับ ต้องลาออกจากเรียนหมอโอ้โหคือกูต้องไปเป็นหมอก่อนแล้วค่อยลาออกเพื่อมาซื้อการ์ด อ่า คนกดแรงหายไปไหนหมด อ๋ออ๋อมีนี่อยู่ช่วยบายปั่นเว็บได้
アタック。
หวด
スキル発動。パワープラス。
ทั่วไปมันทำอะไรได้ ก็ เอ่อ skill ถ้าเป็นถ้าเป็น skill โอ้อธิบายยาวเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวตาต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นกันดีว่าเดี๋ยวบอกให้ว่ามันทำอะไรได้ <laughs> ว่าตอนนี้เล่นอยู่
ガード、ドライブチェック。
นก
ドライブチェック。
เฮ้ยได้อยู่ปะ เพิ่มอีกสองเว็บ ได้ปะวะ อาจจะไม่ได้แรงมาก ถ้าเขาไม่ trigger นะ
バインド。
คิดอะไรเยอะ ไม่บางทีมันมันหลุดโฟกัสมันกดผิดไง ไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวว่าตัวเองแบบ มัวแต่ซุย
スキル発動。
มัวแต่ซุยอยู่แล้วก็กดผิดอ่ะ มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะ <laughs> มัวแต่ซุยอยู่กับช่องแชทอ่ะ กูกดผิดบ่อยมาก <laughs> เราก็ มีนกกี่ตัว นกสองใบ
ヴァンガードにアタックだよ。
เขาห้าแบบเขาเขาเขาห้าแดมแล้ว อ๋อมาถึงการที่ว่า การที่ว่ามัน ถ้าเกิดว่าเอ่อนิยามสั้นๆก่อนที่จะ
ガード。ヴァンガード。
มันเรียกมันทำอะไรได้นะ
スキル発動だよ。
เดฟมันก็แค่ยิงเลียคู่แข่งไปเรื่อยๆครับแล้วก็เอ่อบายคว่ำ
パワープラス。
ยิ่งมีบายคว่ำ เอ่อยิ่งมีการ์ดอยู่ในบายโซนคว่ำหน้าอยู่เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นแค่นั้นแหละ
ノーガード。
เออ ยิงยิงบายบายตีตีเออ ใช่แค่นั้นเลย ยิงยิงบายบายแล้วก็ตีตีอ้าว
すっごく楽しかった。